เริ่มแล้วปฏิบัติการ ทดสอบ พิสูจน์สสารชนิดนี้ ว่าเพิ่มน้ำยางได้จริงหรือไม่ เป็นอย่างไรเดี๋ยวพบกันครับ สวัสดีครับทุกท่านครับกลับมาพบกับผมใน playlist นี้ครับคนสวนสายชิวพิเศษวันนี้เราจะมาทดสอบทดลองสสารชนิดนี้กันดูครับ แต่ขั้นตอนก็ยังไม่ครบสมบูรณ์นะครับแต่ว่าเรามาดูก่อนได้เลยนะครับว่าเป็นเช่นไร ใช่แล้วครับนะ แต่หากว่า รอให้ครบตามกำหนดในกติกาที่ผมวางไว้เนี่ย มันจะนานเกินไปครับ ทีนี้ครับ การทดสอบนะเจ้าสารชนิดเนี้ยนะ เนี่ยสีชมพูเลยนะครับเราไปดูยาง ที่ผมจะทดสอบกันเลยครับนี่คือยางที่ผมจะทดสอบนะครับ ก็คือ ต้องบอกพี่น้องก่อนว่ายางแปลงเนี้ย ของผมเนี่ยหยุดมาเป็นเดือนแล้วนะเนื่องจากผมต้องไปอ้ำมันกัน กับยางจอกบนกวน <laughs> นะครับ เพราะฉะนั้นตอนที่ผมเข้ามาลากหน้าเนี่ยนะนะเขาเรียกว่าลากหน้านะพี่น้องดูครับนะมันเปื่อยเลยครับนะแล้วก็มันไม่มีน้ำยางออกมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมจึงต้องลากซ้ำสองครั้งนะครับ ทั้งสองต้นนะ อ่านี่คือลากซ้ำสองครั้งแต่เช้านี้เราจะไม่มีการนับนะ ไม่ถือว่าอยู่ในการทดลองนะครับแต่ก็มาดูครับนะเนื่องจากว่าหยุดมานานนะมันก็ไม่มีน้ำยางเลยนะครับ ดู ยางที่ผมกรีดไว้ <laughs> เมื่อวานเป็นไงครับ นี่ นี่ตอนนี้ ไม่มีน้ำยางนะ หล่นไป ไม่มีน้ำยางลงจอกเลยนะ เป็นปกติครับ เวลาเราหยุดนานๆนะมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะครับก็คืออีกต้นหนึ่งนะครับต้นนี้ได้มาหน่อยหนึ่ง <laughs> ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามา พิสูจน์กันนะครับถึงสสารชนิด ที่ผมให้พี่น้องดูไปเฉลยในคลิปของอกร้อยยอดดำนะครับว่าเขาใช้สารอะไร นะผมเนี่ยขอแบ่งมานะครับ ขอแบ่งมาหน่อยนึงนะครับเพื่อมาพิสูจน์ดูนะ นะ คือแน่นอนครับนะ อ่าอันนี้ผมไม่ต้อง mark นะไม่ต้อง mark ว่า ต้นไหนเป็นต้นไหนนะเนื่องจากเดี๋ยวมันจะเป็นสีเลยครับนะต้นที่เราตาไว้เนี่ยมันจะเป็นสีเลยนะครับจุ่มไปเลยครับนี่ ใจแปลงนี้เลยนะโอ้ย จุ่ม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 ครับ นี่ จุ่มเลยนะครับ ตาอย่างนี้เลย คือลักษณะการตายาอย่างนี้นะครับนะ จริงๆก็บอกไอ้เหนือรอยกรีดประมาณสัก สักนิดนึงนะครับนะเหนือรอยกรีดนะครับ นี่ประมาณนี้ครับนะ โดยทั่วไปแล้วนะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อาจจะลงไปโดนรอยกรีดบ้างนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรครับนะ นี่ เหนือรอยกรีดนะครับนะ นี่เห็นไหมมันเป็นสีอยู่เลยนะครับเป็นสีอยู่เลยนะโอ้ นะรับรองได้นะอันนี้ ไกลตำเนี่ยรู้เลย <laughs> คืออันนี้เป็นสวนผมนะครับนะเป็นต้นยางแปลงของผมนะครับ ผมนำสสารนี้นะครับ มาทดลองให้พี่น้องได้ดูกันนะครับ เป็นการทดลองนะครับนะ <laughs> ไม่ใช่รีวิวนะครับนะ นะเป็นการทดลองนะครับนะ หลังจากที่ผมทาสารนี้ไปแล้วนะครับ ก็หยุดไว้หนึ่งคืนครับหรือยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่ต้นเนี้ยผมไม่ได้ทานะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าต้นที่ทากับต้นไม่ทา อะไรจะออกกว่ากัน นี่ครับ หลังจากที่ผมป้ายยาไว้แล้วนะเมื่อคืน นะเว้นไว้ อ่าหนึ่งคืนนะครับ ป้ายยาไว้เมื่อตอนเย็นนะครับ แล้วก็ผ่านไปหนึ่งคืนจนมาถึงตอนนี้ก็ประมาณเวลา ห้าโมงเย็นนะห้าโมงเย็น สามสิบกว่านาทีนะครับ อ่าก็ถือว่านะ ได้ครบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วล่ะนะครับทีนี้เรามากรีดกันเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ต้นตีป้ายยา มีดที่หนึ่ง นะฮะ นะครับ ดิ เอ้ยมีน้ำยางขึ้นมานะ ปิดกับ มีดแรกนะมีดแรกอย่างว่าแหละครับนะคือคือมีดโน้นไม่นับนะมีดโน้นไม่นับนี่แหละมีดแรกนะครับ มีดโน้นเป็นการมามาเบิกนะครับหลังจากที่ผมหยุดไปเป็นเดือนนะนะ ซึ่งมันไม่มีน้ำยางเลยครับโนนจอกอยู่นะครับ นี่คือมีดแรกของการป้ายยา ไปต้นที่สองครับ สองเรียบร้อยนะครับ ถือว่าเป็นมีดแรกนะ ในการทดสอบนะครับ เพราะว่า มีดมีดขอนหน้าโน้นเป็นมีดที่มาเบิกหน้า ซึ่งน้ำยางได้ นี่เดี๋ยวต้นนี้นะแต่ต้นนู้นไม่มีนะต้นที่ป้ายยานะไม่มี แต่ผมจะนับนี่แหละครับคือมีดทดสอบมีดแรกหลังจากการป้ายยา ครับ แต่ต้นนี้ไม่ป้ายยา ต้นนี้ไม่ป้ายยานะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน มาดูครับ นะ นี่คือ มีดแรกนะหลังการตา สารตัวนี้ไปนะครับ มาดูครับ นี่
Oh no.
ได้ประมาณนี้ครับ อ่า จากที่ตอนที่ผมมาเบิกหน้านะดังที่พี่น้องเห็นไป ช่วงมาลากหน้า <laughs> ช่างอยากหยุดไปเป็นเดือน นี่ครับ นะ <laughs> ต้องนี่กรีดซ้ำสองครั้งนะอย่างที่พี่น้องเห็นไปนะครับ ทีนี้ผมข้อป้ายยานะครับ ป้ายยานี้นี่ยังมีสีอยู่เลย <laughs> ป้ายยานี้แล้วเว้นหนึ่งคืนแล้วก็มากรีดนะครับ นี่ถือว่าเป็น ผมเริ่มนับเนี่ยมีดแรกเลยนะครับ มีดแรกได้ประมาณนี้นะครับ นี่ มัดสายสายเชือกไว้แล้วนะครับ นี่ ยังอีกสองสองจอกนะครับ แต่วันนี้ผมไม่ได้กรีดนะเพราะว่าผมเว้น เดี๋ยวค่อยมากรีดพรุ่งนี้นะครับ ขณะนี้ก็เวลา สิบห้านาฬิกา กว่าๆเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ประมาณ สิบห้านาฬิกาเดี๋ยวผมก็เข้ามากรีดต่อนะครับ ได้ประมาณนี้นะจอกที่หนึ่งอ่า จากนั้นเราไปดูต้นที่ ไม่ได้ป้ายยา ไปดูครับนี่ มาบก็ให้ <laughs> นี่คือต้นที่ไม่ได้ป้ายยานะครับ หลังจากหยุดมาเป็นเดือนนะครับ มีดแรก อ่าตอนที่เข้ามาลากหน้านะครับ ก็เบิกหน้า ได้ประมาณนี้นะกรีดซ้ำสองครั้งเหมือนกันได้ประมาณนี้นะครับ แล้ว มีดแรกนะของการทดสอบ แต่ต้นนี้ผม ไม่ได้ป้ายยานะครับ เป็นการกรีดตามปกตินะครับ ได้ประมาณนี้นะ <laughs> นี่ ก็ยังอีกสองจอกนะรอรอมีดตัดไปนะครับ นะ นี่คือการทดสอบครับนะเป็นไงครับ ไม่รู้นะเดี๋ยวติดตามดูนะใน ในช็อตต่อไปคลิปต่อไปนะครับ ว่าทั้งสามจอกเนี่ยนะมันจะมีปริมาณเพิ่มขึ้นหรือไม่นะ โดยเฉพาะต้นที่ ป้ายยาเนี่ยครับนะครับนะ ก็ถือว่านะไม่รู้นะครับนะเพราะทางสวน อาหกร้อยยอดดำนะครับที่เขาใช้สารชนิดเนี้ย เขาบอกว่า ป้ายไปครั้งแรกนะมันก็เหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเท่าไหร่นะครับ คือต้องป้ายไป หลายๆครั้งนะซ้ำๆอยู่ แล้วก็กรีดไปสักพักหนึ่งนะครับมันถึงจะเริ่มมีน้ำยางออกมานะครับนี่คือ ที่เจ้าของหกร้อยยอดดำนะครับก็บอกมา ผมก็เลยเอามาป้ายดูนะครับ ไม่รู้นะครับเดี๋ยว ไว้รอดูอีกสองเจ้าสองมีดนะ แล้วก็เดี๋ยวมาสรุปกันอีกทีนะครับแต่วันนี้ผมให้พี่น้องเนี่ยมาดูก่อนว่าผ่านไปมีดแรกแล้วมันเป็นเช่นไรนะครับ ก็ยังมีอุปกรณ์อยู่นะผมตามมาแล้วนะอุปกรณ์นะเดี๋ยวค่อยมาสรุป นะในคลิปตัดไปอีกนะครับ ว่าเป็นเช่นไรนะตามกติกาที่เราวางไว้นะคือกรีดเช้าเว้นเช้านะครับ เพราะนั้นเย็นเนี้ยเย็นเนี้ยผมไม่ได้มากรีดนะผมไม่ได้มากรีดผมแค่มาตายมาตายดูของมีดที่ผมกรีดไปนะครับ เมื่อวานนะเมื่อวาน คือพอป้ายยาเสร็จก็เว้นหนึ่งคืนจากนั้นพอเว้นหนึ่งคืนครบยี่สิบสี่ชั่วโมงผมมากรีด ผมมากรีดเนี่ยครับพอผลมันออกมาวันนี้นะครับ แล้ว พรุ่งนี้ ถึงจะกรีดอีกนะครับแล้วก็ เว้นไปแล้วก็ไปกรีดอีกนะครับก็มันอาจจะดูยาวนานไปหน่อยนะครับเดี๋ยวค่อยมาสรุป ผลลัพธ์มันอีกทีนะครับ ในคลิปถัดไปครับ แน่นอนครับทุกท่านครับ ผลการทดลองยังไม่จบครับเพราะผมยังต้องรอกรีดอีกสองเจ้าหรือว่าสองมีดนะครับ แต่ผมให้ดูมีดแรกไปก่อนนะครับ เพราะว่าสองเจ้าโน้นน่ะ เราต้องกรีดเจ้าเว้นเจ้านะครับครับคืออุปกรณ์ที่ผมเตรียมไว้ และเดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปครับ